สรุปข่าวเด่นกิจกรรมดังจังหวัดสุโขทัย
สรุปข่าวเด่นกิจกรรมดังจังหวัดสุโขทัยเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า หมวดสถาบันพระมหากษัตริย์ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นายปิติแก้วสรับศรีผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัย ข้าราชการพ่อค้าและประชาชน ร่วมพิธีทำบุญตักบาตรและเจริญพระพุทธมนต์ ถวายพระพรชัยมงคล ณ ศาลาประชาคมจังหวัดสุโขทัย จากนั้นร่วมกันปลูกต้นไม้ในหลายพื้นที่ เพื่อเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคล เสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติ เจ็ดสิบ ปี เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา เจ็ด รอบ แปดสิบสี่ พรรษา เก้า และ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ นำโดยพลตำรวจตรีอรรถกฤษ ชารีฉัตร เลขาธิการมูลนิธิและคณะ มอบเครื่องอุปโภคบริโภค ช่วยเหลือราษฎรที่ได้รับความเดือดร้อนจากวาตภัย อำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัยจำนวน สองร้อยเจ็ดสิบแปด ครัวเรือน และอำเภอกงไกรลาศจำนวน สองร้อยยี่สิบสอง ครัวเรือน ตำรวจสันติบาลสุโขทัยจัดอบรม โครงการสร้างจิตสำนึกต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ ให้กับนักเรียนในสถาบันการศึกษาจังหวัดสุโขทัย เพื่อจัดตั้งเครือข่ายภาคประชาชน และปลูกจิตสำนึกให้เยาวชนรักและเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นายรณชัยจิตวิเศษ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัย เป็นประธานเปิดศูนย์เรียนรู้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และเกษตรทฤษฎีใหม่ประจำตำบลเมืองเก่า ณ กศน.ตำบลเมืองเก่า สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัย เป็นประธานในพิธีส่งมอบบ้านนักเรียนทุนพระราชทาน ให้แก่เด็กหญิงสุกัญญาชาธรรมา นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ณ หมู่ที่สิบสาม ตำบลทุ่งเสลี่ยม อำเภอทุ่งเสลี่ยม สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นายเสกสรร ฉัตรตระกูล นายอำเภอคีรีมาศ เป็นประธานเปิดโครงการสร้างฝายประชารัฐ เพื่อการอนุรักษ์ดินและน้ำ เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคล เสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติ เจ็ดสิบ ปี เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา เจ็ด รอบ แปดสิบสี่ พรรษา ที่อุทยานแห่งชาติรามคำแหง สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อย ห้าสิบเก้า จังหวัดสุโขทัย จัดงานปกป้องสถาบันของชาติ เพื่อเสริมสร้างความสมานฉันท์และหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้ประชาชน โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัย เป็นประธานเปิดงาน ณ โรงเรียนบ้านโชคม่วง ตำบลทุ่งเสลี่ยม อำเภอทุ่งเสลี่ยม สำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดสุโขทัย จัดอบรมพัฒนาจิตอาสา อาสาสมัครสภากาชาดไทยจังหวัดสุโขทัย เพื่อขับเคลื่อนให้เกิดการพัฒนาจิตอาสาในการช่วยเหลือสังคม ผู้ตกทุกข์ได้ยาก โดยไม่หวังผลตอบแทน รวมทั้งเป็นการปลูกฝังค่านิยมการมีจิตอาสา จิตสาธารณะ ซึ่งจังหวัดสุโขทัย มีสมาชิกจิตอาสาทั้ง เก้า อำเภอ จำนวน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกสิบแปด คน หมวดเศรษฐกิจและความมั่นคง สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นางปาริชาติศรีวิพัฒน์ ผู้ตรวจราชการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เขต สิบเจ็ด เป็นประธานเปิดงานวันถ่ายทอดเทคโนโลยี และบริการการเกษตร เพื่อเริ่มต้นฤดูการผลิตใหม่ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ณ ศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร ณ หมู่ที่ ห้า ตำบลสามเรือน อำเภอศรีสำโรง สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า พันเอกอำนาจศรีมาก รองผู้บัญชาการกองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อย กองบัญชาการช่วยรบที่ สาม พร้อมด้วยรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัย นำคณะหัวหน้าส่วนราชการ ผู้นำท้องที่ ผู้นำท้องถิ่น และสื่อมวลชน เดินทางไปตรวจติดตามความคืบหน้า การก่อสร้างระบบกันน้ำท่วมพื้นที่ชุมชนเมืองสุโขทัย ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นายวิษณุสว่างทรัพย์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัย เป็นประธานในพิธีเปิด หมู่บ้านปลอด แอล พี จี ตามวิถีชุมชนพอเพียง ณ ชุมชนบ้านวัดเสาหิน หมู่ที่ เก้า ตำบลป่าแฝก อำเภอกงไกรลาศ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นายกลินสารสิน ประธานกรรมการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย และรองประธานกรรมการหอการค้าไทย เป็นประธานเปิดการประชุมนานาชาติ ระเบียงเศรษฐกิจ หลวงพระบางอินโดจีนเมาะลำไยครั้งที่สอง เรื่อง เปิดประตูสู่มรดกโลกเพื่อการท่องเที่ยว การค้าและการลงทุน ณ โรงแรมสุโขทัยเทรเชอร์ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัย เป็นประธานเปิดงาน Indo-China World Heritage Fair สองพันสิบหก เปิดประตูการค้าสู่เมืองมรดกโลก เพื่อเชื่อมโยงและสร้างเครือข่ายทางการค้าของกลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนล่างหนึ่ง บริเวณอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัย ยอดจำหน่ายสินค้าเกือบ สิบ ล้านบาท ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นางกอบการวัฒนวรางกูล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา เป็นประธานเปิดการประชุมและแสดงปาฐกถาพิเศษ ในการประชุมนานาชาติ ระเบียงเศรษฐกิจหลวงพระบางอินโดจีนเมาะลำไย ครั้งที่สอง ในหัวข้อ การเปิดประตูสู่มรดกโลก เพื่อการท่องเที่ยวการค้าและการลงทุน ณ โรงแรมสุโขทัยเทรเชอร์ จากนั้นเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการพัฒนาการท่องเที่ยว ประจำเขตพัฒนาการท่องเที่ยวมรดกโลก ด้านวัฒนธรรม ครั้งที่ สองทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ณ ห้องประชุมชั้น ห้า ศาลากลางจังหวัดสุโขทัย
ยุทธศาสตร์การท่องเที่ยวของประเทศไทยเนี่ยต้องการสร้างให้ประเทศไทยเป็นการท่องเที่ยวที่เติบโตอย่างยั่งยืน เพราะฉะนั้นเนี่ยแผนในการพัฒนาการท่องเที่ยวของเราเนี่ยก็จะเป็นการวางแผนที่ ต้องทำงานแบบบูรณาการนะก็วันนี้ก็ถกกันมามีมีหลายเรื่องที่ดีเลย แต่สิ่งที่สำคัญซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยเน้นอยู่เสมอก็คือว่าแผนแผน ดียังไงเนี่ยไม่เท่ากับอะไรที่มันต้องลงมือทำได้ทันที
ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัย เป็นประธานเปิดศูนย์เครือข่ายธุรกิจ บิสคลับ จังหวัดสุโขทัย ณ อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัย ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นายสุรชัยเลี้ยงบุญเลิศชัย รองประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติคนที่หนึ่ง เป็นประธานเปิดโครงการเสริมสร้างความพร้อมแก่ท้องถิ่น หลักสูตรกระบวนการเสริมสร้างผู้นำนักประชาธิปไตยแบบมีส่วนร่วม ณ โรงแรมไพลิน ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นายปิติแก้วสลับศรี ผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัย เป็นประธานในพิธีเปิดงาน วันต่อต้านยาเสพติดโลกประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบ ปีทรงครองราชย์ ณ โรงเรียนอุดมดรุณี มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวนมาก ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ปกรณ์ อดุลพันธ์ ประธานคณะอนุกรรมการตรวจสอบและประเมินผลภาคราชการ กลุ่มจังหวัดคณะที่สอง พร้อมคณะ ลงพื้นที่ติดตามโครงการ ตามมาตรการส่งเสริมความเป็นอยู่ระดับตำบล หรือตำบลละ ห้า ล้าน ซึ่งจังหวัดสุโขทัย มีผลการดำเนินงานเป็นที่น่าพอใจ และมีการเบิกจ่ายแล้วกว่าร้อยละแปดสิบสี่เป็นไปตามแผนและห้วงเวลา ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า พันตำรวจโทเทียนรัตน์วิเชียรสรร ผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรี ประจำเขตตรวจราชการที่ สิบเจ็ด เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดสุโขทัยชุดใหม่ และเดินทางไปติดตาม การดำเนินงานตามพรบอำนวยความสะดวก การให้บริการของทางราชการ ที่สำนักงานพาณิชย์จังหวัดสุโขทัยและองค์การบริหารส่วนตำบลปากแคว หมวดสังคมศาสนาศิลปะวัฒนธรรม สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัย เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรม สร้างเครือข่ายการประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยว จังหวัดสุโขทัย ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เพื่อส่งเสริมและสนับสนุน การสร้างเครือข่ายการท่องเที่ยวของจังหวัดสุโขทัย การเสริมสร้างภาพลักษณ์ที่ดีด้านการท่องเที่ยวของจังหวัด รวมทั้งการขับเคลื่อนงานด้านการประชาสัมพันธ์ของจังหวัด ณ โรงแรมสุโขทัยเทรเชอร์ สี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า พลเอกสุรเชษฐ์ชัยวงศ์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ เป็นประธานในพิธีทอดผ้าป่าสามัคคี เพื่อก่อสร้างอาคารเรียน โรงเรียนปริยัติธรรม แผนกบาลี ณ วัดสังฆาราม ตำบลบ้านด่าน อำเภอบ้านด่านลานหอย เจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นายปิติแก้วสลับศรี ผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัย เป็นประธานเปิดงาน เจ็ด มิถุนายน วันกิจกรรมสหกรณ์นักเรียนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ณ หอประชุมนพมาศ โรงเรียนอุดมดรุณี สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัย เป็นประธานการประชุม คณะกรรมการจัดงานประเพณีลอยกระทง เผาเทียนเล่นไฟจังหวัดสุโขทัย ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า กำหนดจัดงานระหว่างวันที่ สิบ ถึง สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ณ อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัย สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัย เป็นประธานเปิดโครงการสนับสนุนและสร้างการมีส่วนร่วมในการป้องกันการทุจริตภาคประชาชน มีเครือข่ายปปช.และอาสาสมัครประชาสัมพันธ์ประจำหมู่บ้านและชุมชน จังหวัดสุโขทัย ร่วมกิจกรรมจำนวน หนึ่งร้อย คน ณ ห้องประชุมโรงแรมไพลิน ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัย ในฐานะประธานกรรมการการออกเสียงประจำเขตออกเสียงจังหวัดสุโขทัย เป็นประธานประชุมคณะอนุกรรมการ การออกเสียงประจำอำเภอ ณ สถาบันการพละศึกษาวิทยาเขตสุโขทัย สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดสุโขทัย จัดกิจกรรมรณรงค์ต่อต้านการค้ามนุษย์ เพื่อรณรงค์ประชาสัมพันธ์ สร้างจิตสำนึก ความตระหนัก และกระตุ้นการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน ในการเฝ้าระวังและป้องกันแก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์ โดยการเดินรณรงค์ต่อต้านการค้ามนุษย์ไปตามอำเภอต่างๆ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัย เปิดการแข่งขัน Unique Running รวมพลนักวิ่งเพื่อมรดกโลก ปีที่ หก บนเส้นทางวิ่งรอบเมืองมรดกโลก งานนี้จังหวัดสุโขทัย ได้ต้อนรับผู้มาเยือนกว่า สี่พัน คน ทั้งหมดคือสรุปข่าวเด่นกิจกรรมดังจังหวัดสุโขทัยเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า